ช่วงตื่นมาคุยตะลุยดาราวันนี้ช่วงนี้แจ็คเป็นพิธีกรดีเด่น
ครับเจ๊ครับ
เป็นพิธีกรดีเด่นออกไปทำงานมากขึ้น
แน่นอนผมก็ต้องเต็มที่นะครับเพื่อคุณผู้ชมรายการตื่นมาคุยครับผม
นะฮะตื่นมาคุยตะลุยดาราในวันนี้กับร็อกสตาร์ที่มีข่าวมากที่สุด
อืม
ครับ
ตอนนี้เขาขอกลับมาทวง
อืม
ตำแหน่ง King of Rock คือใคร
นี่เสกโลโซรัก rock and roll ครับผม
เป็นครั้งแรกครับที่วันนี้เราจะไปบุกบ้านของเขาไปดูครอบครัวของเขาไปดูความน่ารักของเขากับงานใหญ่ที่เขากำลังจะกลับมากับคอนเสิร์ตใหญ่
อืม
ครับ
ของคุณเสกโลโซนะฮะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแจ็คจะไปบุกบ้านเขาเลย
ผมจะไปบุก
อืม
ขนมจีนอร่อยมากได้ข่าว
บ้านคุณเสก สุดยอดขนมจีนแกงไก่ครับผม
ขนมจีนแกงไก่อร่อยมาก
อร่อยมากอย่าให้ขาดขนมจีนนี่
อยากจะเห็นลูกเขาเป็นยังไง
คือลูกเขาน่ารักมากครับผม
คือลูกมาคุยด้วยใช่ไหมคะ
ลูกมาคุยด้วยภรรยาคุณเสกโลโซมาคุยด้วยอ่ะ
ภรรยามาคุยด้วย
แต่วันนี้เราจะไปกับชิวๆกันนะฮะอ่ะคุณแจ็คพร้อมทุกคนพร้อมไปบ้านคุณเสกโลโซกันฮะ
ครับ พร้อมครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับบอสเนี่ยนะฮะให้ผมเนี่ยนะครับรับหน้าที่ฉายเดี่ยวเลยบุกมาบ้านชาวร็อก นี่ชาวร็อกก็ทำกันอย่างนี้นะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นทางของแจ็คครับบอสวู้ดดี้ไม่ต้องกลัวนะฮะบอสผมเนี่ยจะจัดเต็มเหมือนแน่นอนเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นชาวร็อกที่ดังมากเป็นกระแสที่แบบว่าโอ้โหมีหลากหลายมากมายนะครับตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงกีตาร์อะไรสักอย่างหนึ่งข้างในเนี่ย
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันนะครับ
เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย
ใช่แน่เลยใช่แน่นอน
ไม่เคยยอมเข้าใจชอบเธอ
พี่เสก พี่เสกครับ
เอ๊เสียงใครมา
We are rock and roll We are rock and roll roll so roll so
เสียงใครมาโบกโมไป บ้าน เฮ้ย <laughs> มาได้ไงเนี่ย
วู้ฮู้
นี่มันน้องจันแฟนแช็กนี่
แจ็คแฟนฉันครับคุณพี่สวัสดีครับผมพี่เสกโอ้โห
<laughs> โอ้ยินดีต้อนรับนะ
แหมไอดอลเลยฮะ
<laughs> มาได้ไงมาถูกได้ไงเนี่ย
อะไรนะพี่
มาบ้านพี่ถูกได้ไง
ถามยามไงแถวนี้เขารู้หมดบ้านคุณเสกหลังไหน
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคดีจังนะ
ขออนุญาตนิดนึงนะพี่เข้าไปในบ้านได้เลยนะฮะ
ไปเลย เอามาสิมาสิ
ไป คือเข้ามาเนี่ยเห็นแต่รูปพิเศษเยอะมากมายฮะ
ก็เป็นรูปที่คุณการเขาเป็นคนจัดนะพี่เองไม่ค่อยจัดรูปการเป็นคนจัดรูปเพราะจริงข้างบนนี่ก็จะเยอะแต่ว่าเดี๋ยวดูข้างล่างก่อน
ครับพี่ ได้เลยครับนี่เจ้าชื่ออะไรครับเนี่ย
นี่แฮร์รอต
แฮร์รอดพี่หน้าเหมือนผมเลยอะ
ตัวนี้ <laughs> เห็นบอกที่บ้านมีตัวนึงอะ
ใช่ครับมีตัวหนึ่งชื่อมอมแมมครับผม
เหรอ มอมแมมเหรอ
ใช่ตายไปแล้วพี่
ดี เอาตาย
ตาย
ต้องซื้อใหม่มาเลี้ยง
ใช่ครับผมนี่
พี่เนี่ยมีเมื่อก่อนก็มีตัวหนึ่งชื่ออองรีเสร็จแล้วก็นั่นก็ตายเหมือนกันตายไปเสร็จแล้วก็มีตัวนี้ตัวที่สองพันปัก
อ๋อพี่ชอบพันปักใช่ไหมฮะ
คือพี่จะมีปักแล้วก็มีไซบีเรียนฮัสกี้อีกตัวนึงเนี่ยวิ่งอยู่แถวนี้เดี๋ยวคงมาด้วยกันเดี๋ยวจะเห็น
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่า
เฮ้ย
ห้องอัดนี่
แกนี่มันรู้มุมกล้องจริงๆนะ
ใช่ครับพี่
นี่อยู่หลบนี่ไม่พูดนะ
บอสวู้ดดี้ผมสั่งมาครับเรียนรู้จากบอสมาตลอด
โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูห้องอัด
ครับผม
ห้องอัดซึ่งพี่เองเนี่ยก็ ทำมาเพื่อให้แต่ก่อนจะไปต้องทำความเคารพเสร็จพ่อกัน
โอ้ได้ครับ
นี่เป็น
นี่คือพี่เสก
เทพ ที่พี่นับถือมาก
นับถือมากๆใช่ไหม
นับถือเสด็จพ่อมาก ก็ทางพี่มนัสนะฮะทางมูลนิธิ Miracle of Life ก็ได้มอบองค์เสด็จพ่อมาพี่ก็ทำพิธีอย่างถูกต้องตามพิธีแล้วก็ไหว้ท่าน
ครับ
เรียกได้ว่า เกือบทุกวัน
ครับผม
เวลาเดินผ่านก็ต้องทำความเคารพนะเพราะท่านเป็นเทพ
สุดยอดพี่ <laughs> เหมือนกันเลยครับผม
โอเคตามมานะตามมา
ห้อง อัดนี่
นี่ดูดิเนี่ยสารถีเขาเรียกสารถีเนี่ย
ทำตลอดโหมุมนี้ก็ชิลคือต้องบอกบ้านพี่เสกนี่คือแบบชิลหมดเลยบ่อปลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตรงนี้ปลา ชอบเลี้ยงปลา
แล้วตอนนี้นะครับก็อยู่กันครบพร้อมหน้าทั้งครอบครัวนะครับผมนี่
เอาไม่รอลอนดอนก่อนนะ
ลอนดอนนี่กำลังมาครับพี่ เดี๋ยวแนะนำแต่ละคนหน่อยดีกว่าฮะชื่ออะไรกันบ้างครับผม
โอเค ไอบีแนะนำแล้วกันน้องกวางขวามือสุดนะ
ครับ
น้องกวางขี้อายลูกๆอันนี้ก็รู้จักอยู่แล้ว กา
อันนี้พี่การนะครับผม
อันนี้มิสไทเกอร์
สวัสดีครับผม
ก็
ลอนดอน
น้องชื่ออะไรนะพี่จำไม่ได้
ผมชื่อแจ็คครับผมไอ้อ้วนครับ ไอ้อ้วนครับพี่ คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือพี่เสกเนี่ยนะฮะ ก็คืออยู่กันส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับครอบครัวหมดเลยที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับผม
ก็จะครอบครัวก็ห้องนี้ก็เป็นห้องทำงาน
นี่ ห้องทำงานใช่ไหมพี่เห็นบอกว่าข้างบนเป็นห้องซ้อมใช่ไหมพี่
ส่วนใหญ่ ใช่ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นี่อยู่ที่
นี่มาแล้ว
ห้องนี้เองทำงาน
ไหนคนไหนน้องลอนดอนครับ
ลอนดอนสวัสดี
ลอนดอนคนไหนเอ่ยยกมือหน่อยลอนดอนใครครับ
สวัสดีค่ะ
ใจแอนนี่ใคร นี่น้องลอนดอนอันนี้คือใครเอ่ยเพื่อน
ไม่ใช่
ใครคะ
อันนี้คือกาก้า
อ๋อน้องกาก้า
เป็นลูกสาวของลูกชายของน้องเก๋
ครับผม
เป็นน้องมาเมียผมเอง
คอนเสิร์ตใหญ่มีวันไหนครับผม
คอนเสิร์ตใหญ่พี่เองก็จะจัดวันที่2พฤศจิกายนนี้นะฮะก็อยากเชิญทุกคนนะ
ครับผม
ไปดูคอนเสิร์ตกันถ้าสมมุติใครอยากให้พี่ช่วยเหลืออะไรหรือว่าต้องการบ่งน้ำมันบัตรนี่ก็แจ้งพี่มาได้ลูกน้องพี่เต็มไปหมด
ครับ ผมแจ็คแฟนฉันครับผมขอบัตรได้ไหมพี่
เดี๋ยวพี่จัดบัตรให้แล้วก็
จัดบัตรให้ผมด้วยนะพี่
เล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่2พฤศจิกายนนี้
กี่รอบครับพี่เสกครับ
พี่เล่นรอบเดียว รอบเดียวพี่ก็หวังว่าจะขอให้คนเต็มก็เงินรายได้มานี่ผมก็จะไปนอกจากถ้าผมได้กำไรเยอะๆผมก็จะไปทำการกุศลอีกเหมือนกัน
จัดเต็มเลย สุดยอดพี่คอนเสิร์ตครั้งนี้นี่โอ้โหต้องบอกขนนักแสดงมามากมายแขกรับเชิญมีใครบ้างพี่
พี่ก็รบกวนให้พี่ติ๊กชิโร่เป็นวงเปิดให้ร้องเพลงเปิดให้แล้วก็ส่วนที่
ครับพี่
ข้างในโชว์เนี่ยมีแขกรับเชิญมีพี่แอดคาราบาวเนี่ยคนที่พี่รักมาก
ครับพี่
ถ้าพี่พูดคำไหนว่าพี่รักใครเนี่ยพี่ก็ เป็นแบบนี้เป็นคนพูดจริง
พี่รักผมไหมอ่ะ
รักสิ
ขอบคุณนะพี่ ผมรักพี่นะครับ
รักกันตั้งแต่ดูในละครแล้วเราก็จะพี่ก็จะมองรู้ว่าไอ้คนนี้เป็นคนที่
ครับ
แสดงออกมาด้วยหัวใจจริงๆ
ขอบคุณครับพี่
เอานี่เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่น
พี่คือไอดอลผมเลยนะพี่
เสร็จแล้วก็คนต่อไปก็จะมีน้องปามี่
ครับ พี่ปามี่ครับ
ปามี่ก็เกิดวันเดียวกับพี่
ครับ
ก็มาสนิทชิดเชื้อกันเพราะว่าเนื่องจากเจ้าอาร์ตเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น director ของคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ
ก็เป็นคนทำคอนเสิร์ตนั่นคือเป็นแฟนของปามี่เองแต่ออกไม่ออกไม่เป็นไรนะ
ครับ อ่า
ก็เลยเชิญมาทั้งคู่มาทำงานกันแล้วก็มีขันไทเทเนียม
ครับ เห็นบอกว่ามีพิธีกรสองคู่ฮามาด้วย
ก็มีหน่งชาชากับอู๊ดเป็นต่อ
ก่อนไปเนี่ยผมเนี่ยความฝันของผมที่ผมมาในวันนี้คือผมรู้สึกว่าพูดความในใจนะครับผมชอบพี่เสกมากไม่ว่าคือมันจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามแล้วทั้งหลายนะครับผมรู้สึกว่าผมก็ยังรักพี่เหมือนเดิมผมเป็นแฟนโลโซมาตั้งแต่เด็กพี่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
แล้วผมก็รักพี่จากใจเลย
แน่นอน
สิ่งที่ผมขอในวันนี้เนี่ยเป็นความฝันของผมเลยผมขอร้องเพลงคู่กับพี่ได้ไหมฮะ
ได
จ้ริงนะพี่นะ
จะร้องตรงนี้หรือร้องข้างบนแล้วแต่
อ่ะขอข้างบนดีกว่า
ได้เอาไป
แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง เด็กลูกน้อยที่แม่ห่วงห่วง จากเมืองหลวงศรีวิไล ไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหลอยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร โอ้ยผมคิดถึงแม่จริงนะ
วันนั้นผมเองเนี่ยก็เวลาเป็นคนแบบว่าถ้าสมมุติ สนุกเนี่ยพี่เป็นคน สนุกสนุกจริงๆแต่เวลาทำงานเนี่ยพี่ก็เป็นคนที่ซีเรียสมาก
ใช่ใช่พี่ อันนี้พี่ทำงานหรือสนุกอยู่
อันนี้สนุกอยู่
โอเคโอเคเนี่ยผมกลัวตรงนี้ <laughs> ผมเลยถามก่อน
โอเคเสร็จแล้วก็
ครับพี่
จะร้องเพลงต่อไปเพลง 14 ครั้ง14
ครับ
ครั้งก็เขียน
ที่มาเป็นไงฮะ
ที่มาคืออย่างนี้ โหเล่าให้ฟังไม่ได้หรอ
เฮ้ยจริงเหรอพี่มันจี๊ดหรือว่าอะไรฮะมันจี๊ดหรือว่า
คือมันเป็นเรื่องของเวลาเราไปชอบใครสักคนหนึ่งมันจะทำให้รู้สึกเราอายุน้อยตลอด
อ่า โอ้โห
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็
ครับพี่
เสร็จแล้วผมก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมาผมแต่งในห้องของเมื่อก่อนห้องนอนน้องเสือเนี่ยจะเป็นห้องทำงานพี่เลยนั่งข้างบน
ครับ ครับพี่ ผมตั้งใจฟังพี่เป็นคนตั้งใจฟังครับ
เสร็จแล้วพี่ก็
อ่า
เขียนเพลงนี้
ครับ
พอเขียนเสร็จแล้วพี่ก็จะให้ภรรยาพี่ฟังคือพี่การนะแล้วก็
ครับ
ออกมาเป็น14อีกครั้ง
นี
ลองฟังดูนะ
่ จัดไปครับผม
ก็เป็นชื่อกับคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตนี้ด้วยนั่นคือ40 ปีเสกโลโซ40แต่รู้สึกเหมือน14 เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือน14อีกครั้ง
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยฮะได้มาเปิดบ้านพี่เสกโลโซเนี่ยผมว่าต้องบอกเลยว่าก็มีพี่เสกเป็นไอดอลนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับเพลงแล้วก็ชีวิตของผมเนี่ยก็เป็นชีวิตที่แบบเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเข้ากรุงมานะฮะแล้วก็แบบโอ้โหตื่นเต้นมากๆพี่
<laughs> เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกัน
แล้วผมรู้ว่าได้มาบ้านพี่เสกโลโซทีคุณผู้ชม ผมถึงขนาดไปซื้อกีตาร์มาเลยพี่
จริงนะ
นี่อันนี้ด้วยเงินผมเลยพี่
โอ้มาบอกพี่เนี่ยพี่มีกีตาร์โลโซด้วยแต่เสียดายไม่ได้อยู่ที่ไม่งั้นนะ
ผมซื้อมา ผมจะบอกว่าพี่เซ็นให้ผมหน่อยหรือว่าพี่จะแลกกับผมคนละอันครับผม
ได้สบายมาก <laughs> สงสัยจะขอปฏิเสธก่อน
โอเคครับผมเดี๋ยวพี่เซ็นให้ผมหน่อยนะฮะ
<laughs> ขอเซ็นได้อย่างเดียวนะ
ผมจะเริ่มเล่นกีตาร์ครับผม นี่ ขอบคุณครับพี่ครับ
ไว้เจอกันนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน
ขอบคุณคุณเสกโลโซแล้วก็ครอบครัวเขาด้วยนะฮะ
พี่ยาทันเพลงพิเศษมะ
น่ารักมาก
ทันสิชอบ
ชอบเพลงอะไร ชอบหลายเพลงอ่ะ
โอ้โหเยอะอะเยอะอะ
เจ๊ชอบอะไร
มาถามงี้นึกไม่ทันอ่ะ
ฉันชอบหลายเพลงอะไร
14 ครั้ง
ไม่ใช่อะไร แค่เพียงรู้ว่าเธอต้องการจากไปอะไรใช่ไหม
เออชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
นี่ร้อง
เธอ
ชื่อเพลงอะไร
หรือพูด
บอกว่าฉันไม่ดีอ่ะลองสิ
ชื่อเพลงอะไร ชื่อเพลงอะไร
มาบอกตอนนี้มันสายไป
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เห็นป่ะนึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะเออ
เกิดอะไรเอาอย่างนี้เลยกันเพลงเหล่านี้เราอาจจะโตมาพร้อมกับเพลงเหล่านี้
ใช
ใช่
่
ตื่นมาคุย